แซ่บเวอร์ ญาญ่าอุรัสยา สวมเสื้อโนบราเดินกลางปารีส สวยเซ็กซี่เกินต้านมาก บอกเลยว่าเป็นซุปตาสาวสวยที่มีงานเข้ามารัวๆ จนแทบไม่ได้พักเลยเลยค่ะสำหรับสาวญาญ่าอุรัสยา ที่ล่าสุดเธอได้บินลัดฟ้าไปยังกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เข้าร่วมชมโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบสี่ จากหลุยส์วิตตอง งานนี้เธอยังเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันรัวๆเลยค่ะ แต่ภาพที่ทำเอาหลายคนต่างพากันฮือฮาไปตามๆกัน ก็คงจะเป็นภาพที่ญาญ่าสวมใส่เสื้อ โชว์แผ่นหลังเนียนขาวโนบรา พร้อมลงแคปชั่นว่า All two days in Paris เจอลุคนี้เข้าไปก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับ ต่างเข้ามาชมความสวยความเซ็กซี่ของญาญ่ากันสนั่นเลยว่า จบไม่ไปละปารีส ถ้าญาญ่าจะเบอร์นี้ sexy back เซ็กซี่จังเลย สวยเซ็กซี่สุดๆ ไม่อ่อนโยนเลยค่ะ ไฟลุกปารีสจริงๆ